สวัสดีครับทุกคนว่าแต่วันนี้พวกเรามาทำอะไรในรถ
วันนี้เดี๋ยวเรากำลังจะไปเอาของจากจีน ซึ่งหมามีอ่ะสั่งชุด PPE เอาไว้ รู้จักชุด PPE ไหม
รู้จักแค่ชุดเหรอ
ชุด PPE ไว้ทำอะไรอ่ะ
PPE ย่อมาจากพละ ก็แปลว่าเป็นชุดพละ
พละ ชุดพละ
อะไรครับเนี่ย
<laughs> นี่มันรายการอะไรครับ รายการเล่นตลกเหรอครับ ก็มามีสั่งชุด PPE มาจากจีน 200 ชุด เดี๋ยวเราอ่ะตั้งใจไว้ว่าเราอ่ะจะเอาไปบริจาคตามโรงพยาบาลนะคะ เพื่อเป็นการ support บุคลากรทางการแพทย์ที่เขาอ่ะเป็นด่านหน้าในการรักษาผู้ป่วยโควิดนั่นเองเนาะ เดี๋ยวเราไปรับของมาเสร็จแล้วเราก็มาตรวจเช็คของแล้วเราก็แพ็คส่งไปให้ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันเลย
ของไม่มี เรากลับบ้านกันก่อนนะครับเจอกันที่บ้านครับ
หมอเวลาไปรักษาก็ต้องใส่ชุดแบบนี้ ชุด PPE ไง รู้จักไหม มันเป็นชุดที่มันแบบเนื้อผ้ามันจะกันน้ำได้ มันก็จะกันพวกแบบ พวกน้ำลาย พวกเหงื่อ ทำให้พยาบาลกับหมอเขาลดโอกาสการความเสี่ยงในการติดเชื้อ
ถึงไหม โอ้โอ้
น้องจะตกลงไปในกล่องนะ
38ขอเป็นกำลังใจให้คุณหมอนะครับ พยาบาลด้วยนะครับ และผู้ที่ประสบกับภัยโควิดด้วยนะครับ ขอให้ทุกคนหายเร็วๆนะครับ บ๊ายบาย